โอ้สีน่ากินมากๆเลย น้ำราดปลาทับทิมเรา สามรสเลยนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานเลยจ้า อันนี้ทอดมันกุ้งเราทำเองนะคะกรอบๆฟูๆสำหรับเด็กๆเนาะ สำหรับเด็กๆเลยค่ะกรอบๆฟูๆนุ่มๆเลยค่ะข้าวผัด จุกๆเลยค่ะ จานใหญ่นะคะ กินหลายคนค่ะ10 คนค่ะ มาลิ้มลองความอร่อยกันได้นะคะ ที่ร้านอาหารอีสานใบไผ่ค่ะ พุนพินสุราษฎร์นะคะพุนพินสุราษฎร์มาไม่ถูกเปิด Google Map มาเลยนะคะ อยู่ตรงไหนซอกไหนเห็นหมดเลยค่ะ ถนนสายพุนพินหนองขีทางไปโคออฟนะคะ สุราษฎร์ค่ะสุราษฎร์อาหาร รสชาติอร่อยนะคะ เน้นขายอาหารอีสานแต่เราก็มีอาหารหลาย ๆ อย่างหลากหลายนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกค่ะ ดูปลา